สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาให้เพื่อนๆดูนะคะ บอนสีหน้าหนาว เขาเริ่มยุบหัวนะคะ นี่ จะมีสภาพเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะเริ่มเหี่ยว จากใบโตๆใบโตๆแบบนี้นะคะ นี่ ถามว่าทำไมกระถางนี้ถึงยังสวยอยู่ นี่แหละค่ะ ที่จะมาบอกเพื่อนๆนะคะว่าหน้าหนาวบอนสีเขาจะยุบตัวแบบนี้นี่ อันนี้คือเราปล่อยให้เขายุบไปนะคะ แต่ว่าเราก็รดน้ำไว้อยู่ นี่ ใบใหญ่ ๆเขาจะหายไปหมดเลย อันนี้เขาจะเกิดจากเขี้ยวนะคะ ที่ปิ่นมุกรดน้ำไว้เฉยๆ ไว้ให้เพื่อนๆเปรียบเทียบดูสองต้นนี้ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหม ต้นหนึ่งยังสวยอยู่เลยแบบสวย ทั้งๆที่หน้าหนาวแล้ว แต่อีกต้นหนึ่งเริ่มยุบไปแล้วนะคะ เริ่มยุบไปแล้ว และจะมารื้อให้เพื่อนๆดูนะคะว่ากระถางที่เขายุบไปแล้วนะคะ หัวเขาใหญ่ขนาดไหน เพราะปิ่นมุกเอานมนะคะบำรุงให้เขาตลอด มาดูนะคะ เดี๋ยวจะรื้อให้ดู อันนี้คือเขาเริ่มยุบตัวละ เราก็จะมารื้อกระถางให้เพื่อนๆดูหัวของเขานะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่กระถางใหม่นะคะ อันนี้ใส่กระถางใหม่ อันนี้คือที่ปิ่นมุกเลี้ยงนมไว้นะคะ ดูหัวที่เขายุบไปนี่ นี่เดี๋ยวให้ดู คือแบบเยอะมาก เขาก็จะพักลงหัวด้วยนะคะ ที่เขายุบไปส่วนหนึ่งเขาก็จะลงไปที่หัวของเขา เหมือนจำศีลนะคะจำศีลหน้าหนาว พักหัวพักใบ นี่ สุ่มนี้คือหัวใหญ่มาก นี่ ในกระถางนี้ยังไม่รวมเล็กๆแบบนี้อีกนะคะ นี่ ยังไม่รวมเล็กๆแบบนี้อีก คือใหญ่มาก เอานมบำรุงนะคะ นี่ ทีนี้ปิ่นมุกนะคะ จะมาบอกเพื่อนๆ ถึงเคล็ดลับทำยังไง ไม่ให้บอนสียุบตัวนะคะ ไปดูกันเลย นี่นะคะวิธีแรก ที่จะทำให้บอนสีไม่ยุบตัวในหน้าหนาว ก็คือ หาจานรองนะคะ หาภาชนะอะไรก็ได้ ที่รองน้ำได้ แบบนี้นะคะ นี่ ให้เพื่อนๆดูมุมกว้างเนี่ย ก็คือหาภาชนะมารองใส่น้ำนะคะ นี่ปิ่นมุกใส่น้ำไว้ พอเขาชุ่มชื่นมีน้ำหล่อรากเขาตลอด เขาก็จะไม่ยุบตัวนะคะ แต่เขาก็จะสวยของเขาไปเรื่อยๆ นี่ จานรองก็ได้ จานรองกระถางถ้วยชามอะไรก็ได้ หามาประยุกต์ได้หมดค่ะ ที่เราไม่ใช้ ไม่จำเป็นต้องแบบโอ๊ยฉันต้องไปหาซื้อจานรอง ไม่เลยค่ะ ปิ่นมุกดูของปิ่นมุกซะก่อน นี่เลย หาได้ตามบ้าน และวิธีที่สองคือทำบ่อเขาแบบนี้นะคะ นี่ปิ่นมุกใช้อิฐบล็อก นี่เห็นไหมคะ มาก่อทำเป็นบ่อ นี่ อันนี้คือทำเป็นบ่อ บ่อน้ำเลยนะคะ บ่อน้ำเล็กๆ เอาไว้อนุบาลเขา นี่ อันนี้ก็เอาไว้อนุบาล ให้มีน้ำหล่อเลี้ยงเขาตลอดนะคะ เขาก็จะไม่ยุบตัวเหมือนกันค่ะ และวิธีสุดท้ายนะคะ ทำตู้แบบนี้ แบบนี้ค่ะ ทำตู้ให้เขาอยู่ อันนี้เปิดไว้ให้อากาศเปลี่ยนถ่ายเทอากาศนะคะ ทำตู้ให้เขาไว้นะคะ ไว้บอนสีข้างในนี้ แล้วก็มีถาดรองน้ำเพื่อที่จะสะดวกต่อการเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอะไรนะคะ ปิ่นมุกจะไม่ได้เอาน้ำเข้าไปในนี้เลยนะคะ เพราะว่าขี้เกียจแบบเปลี่ยนทีเดียว เราทยอยเปลี่ยนทีละแบบนี้ทีละถาดทีละถาดแบบนี้ได้เลยนะคะ ปิ่นมุกจะไม่แบบวันหนึ่งต้องมานั่งเคลียร์ตู้นั่งทำอะไรแบบนี้นะคะ เปลี่ยนทีละถาดเราอยากทำตอนไหนเราก็ทำได้ สบายๆ นี่นะคะเทคนิคง่ายๆ ขั้นตอนง่ายๆนะคะที่จะทำให้บอนสีไม่ยุบตัวในหน้าหนาวนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูกันได้นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำเราไม่ได้ขุดนะคะ เราเอาอิฐบล็อกวางไปชั้นหนึ่งแล้วเราก็เอาผ้ายางเนี้ยมาปู แล้วก็เอาอิฐบล็อกอีกพวกนี้มาทับอีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ที่จะทำให้บอนสีไม่ยุบตัว ไม่ยุบตัวในหน้าหนาวนะคะ นี่สวยมากๆ ส่วนที่เราทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ที่เขายุบตัวไป เราก็จะเอาลงปลูกใหม่และเราก็จะเอามาเข้าในบ่อน้ำแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่อุดหนุนสินค้าของปิ่นมุกนะคะ ในทุกๆช่องทางนะคะ รอบต่อไปนะคะ รอบต่อไปจะเป็นเมล็ดแม่จอมทัพ เมล็ดแม่จอมทัพ พ่อม้าเฉียว พ่อลูกไม้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งลืมอีกตัวหนึ่งคือพ่อกวนอิมนะคะ พ่อม้าเฉียว พ่อลูกไม้ แล้วก็พ่อกวนอิม ส่วนแม่คือแม่จอมทัพนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อีกประมาณ 1-2 วันนะคะ รอเมล็ดแห้งเราคัดแยกใส่ซองไว้พร้อมจำหน่ายแล้วเราจะลงอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ